สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูฟูอีกครั้งนะครับในวิชาสังคมศึกษานะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของข้อสองนะครับชาดกเนาะอ่ะเขาบอกว่าชาดกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะครับที่ให้คติธรรมในด้านต่างๆเนาะในชั้นนี้นะครับนักเรียนจะได้ศึกษาชาดกทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันนะครับอ่าเรื่องแรกคือวันนุปทชาดกนะครับอ่าคือหรือว่าชื่อไทยก็คือความเพียรกลางทะเลทรายเนาะอ่าความเพียรกลางทะเลทรายเนาะเขาบอกว่าความเพียรกลางทะเลทรายเนี่ยแสดงว่าสถานที่ที่เราจะพบเจอในเนื้อเรื่องนี้เกี่ยวกับทะเลทรายแน่ๆเลยเนาะอ่าเขาบอกว่าในอดีตกาลนะครับณเมืองพาราณสีเนาะมีนายกองเกวียนคนหนึ่งได้นำพ่อค้าเกวียนห้าร้อยคนนะครับบรรทุกสินค้าไปขายยังต่างเมืองซึ่งมีระยะทางไกลและต้องเดินทางผ่านทะเลทรายที่ร้อนจัด ไม่สามารถเดินทางในเวลากลางวันได้ ทำให้ต้องหยุดพักในเวลากลางวันและเดินทางได้เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้นอ่ะ เริ่มเรื่องมานี้ก็คือมีนายกองเกวียนเนาะที่นำคนขนสินค้าไปด้วยห้าร้อยคนเนาะ ตอนเช้าเนี่ยเดินทางไม่ได้เพราะว่าร้อนก็เลยต้องเดินทางตอนคืนเนาะอ่ะอันนี้คือเนื้อหาภายในช่วงแรกเนาะ ต่อไปเมื่อนายกองเกวียนนะครับและบริวารบริวารเนี่ยได้เดินทางมาใกล้ถึงจุดหมายปลายทางซึ่งใช้เวลาเดินทางอีกคืนเดียวก็จะข้ามพ้นทะเลทรายนายกองเกวียนจึงสั่งให้พ่อค้ากินอาหารมื้อเย็นรวมทั้งใช้ฟืนและน้ำให้หมดแล้วจึงออกเดินทางต่อไปอ่ะ อันนี้ก็คือด้วยความชะล่าใจเนาะนายกองเกวียนก็เลยให้บริวาร กับคนที่จะติดตามมาด้วยเนี่ยกินอาหารให้หมดเลยเนาะเพราะว่าคิดว่าใกล้ถึงจุดหมายแล้วเนาะก็เลยให้ทานให้หมดเลย ต่อนะครับปรากฏว่าคนที่เป็นคนนำทางนะครับเผลอหลับไปเนาะ โคที่ลากเกวียนเนี่ยเล่มแรกจึงเดินผิดทางย้อนกลับมาทางเดิมอีก พวกพ่อค้าพวกพ่อค้าเกวียนทั้งหลายต่างหมดเรี่ยวแรงทุกคนพากันกระหายน้ำเพราะไม่มีน้ำดื่มต่างพากันท้อแท้อ่ะอันนี้ก็คือด้วยความที่คนนำทางคนแรกเนี่ยเขาหลับไปเนาะทำให้วัวที่เขาลากเกวียนมาเนี่ย เขามันเดินกลับผิดทางไปเนาะกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งทำให้เสบียงของเขาที่เคยมีอยู่เนี่ยก็หมดไปแล้วเนาะทำให้เขาต้องกลับมาเดินทางมาหมดเลยอ่ะ พอรู้อย่างนั้นเนี่ยทุกคนที่อยู่ติดตามเขามาเนี่ยก็เลยแบบท้อแท้เนาะเพราะว่าไม่มีอาหารไม่มีอะไรกินเลยนะครับอ่ะต่อไป นายกองเกวียนเห็นดังนั้นนะครับจึงคิดว่าถ้าตนเองและละความเพียรเนี่ยเสียคนเนี่ยหมู่คณะก็จะถึงความตายแน่นอนนะครับจึงออกสำรวจดูบริเวณรอบๆเนาะพบหญ้ากอหนึ่งจึงคิดว่าบริเวณที่มีหญ้าขึ้นจะต้องมีน้ำแน่ๆเลยจึงให้พวกพ่อค้าเกวียนช่วยกันขุดลึกประมาณหกสิบศอกเนาะก็พบก้อนหินก้อนใหญ่จึงหมดกำลังใจที่จะขุดต่อไปอ่า อันนี้คือด้วยความที่เขาพยายามที่จะเอ่อหา เสบียงอาหารมาให้เหล่าเอ่อคนที่ติดตามมาเนาะเพราะว่า เขาเป็นหัวหน้าเกวียนเนาะเขาก็เลยพยายามหาจนสุดท้ายก็เจอหญ้าที่ขึ้นเนาะเขาเลยคิดว่าต้องมีน้ำแน่ๆเลยก็เลยไปขุดแต่พอขุดไปเนี่ยมันมันเจอหินก้อนใหญ่แทนเนาะเขาก็เลยเริ่มท้อใจแล้วตอนนี้นะครับ ต่อไปก็คือนายกองเกวียนนะครับไม่ได้ท้อใจเนาะลองแนบหูที่พื้นดินเนาะจึงได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ข้างล่างจึงบอกให้คนรับใช้นะครับขุดต่อไปอีกโดยได้พูดให้กำลังใจว่าชีวิตของคนหลายร้อยคนขึ้นอยู่กับความพยายามของเธอคนเดียว เธอจงพยายามทุบก้อนหินใหญ่ให้แตกออกเพื่อความอยู่รอดของทุกคน คนรับใช้นะครับได้ทุบหินด้วยความอดทนและเพียรพยายามจนก้อนหินใหญ่แตกออก ทันใดนั้นนะครับก็มีสายน้ำพุ่งออกมาพวกพ่อค้าได้ดื่มน้ำและรอดชีวิตมาได้เพราะความเพียรพยายามของผู้ชายผู้นี้อ่า อ่าอันนี้เป็นรูปของคนรับใช้ของนายกองเกวียนเนาะที่มีความพยายามทุบก้อนหินใหญ่จนน้ำน้ำแตกออกเนาะอ่าอันนี้ก็คือเรื่องที่สอนให้รู้ว่า ถ้าเราถ้าหากเรามีความพยายามแบบไม่ลดละเนี่ย สุดท้ายเราก็เจอกับผลสำเร็จที่ตามมาเนาะอ่าอันนี้นะครับ ในในเนื้อหาของบทนี้ก็คือจะเห็นได้ว่านายกองเกวียนเนี่ยเขามีพยายามเนาะไม่ลดละที่จะช่วยเหลือ เอ่อคนที่ติดตามเขามาเนาะถึงแม้ว่า คนที่ติดตามเข้ามาเนี่ยจะท้อแท้ไปหมดแล้วแต่เขาก็ยังมีความพยายามอยู่เนาะจนในที่สุดก็สามารถหาแหล่งน้ำมาให้ทุกคนได้ทานได้เนาะทุกคนก็เลยรอดชีวิตมาได้นะครับอ่า นะครับ ต่อไปเราไปดูเรื่องต่อไปกันครับในเรื่องของสุวรรณสามชาดกเนาะอ่าหรือว่าสุวรรณสามยอดกตัญญูเนาะ กาลครั้งหนึ่งนะครับในเมืองพาราณสีเนาะมีฤาษีสองสามีภรรยาอาศัยอยู่กลางป่าหิมพานต์ มีบุตรชายคนหนึ่งชื่อว่าสุวรรณสามเนาะเป็นเด็กมีจิตใจเมตตากรุณาต่อสัตว์และกตัญญูต่อพ่อแม่เชื่อฟังและรับใช้พ่อแม่อ่าอันนี้คือเปิดเรื่องมาคือมีฤาษีสองสองสามีภรรยาเนาะอ่าวันหนึ่งนะครับสองสองฤาษีเนี่ยออกหาผลไม้เนาะแล้วถูกงูพ่นพิษเข้าตาทำให้ทั้งสองคนตาบอดทั้งสองข้างเลย สุวรรณสามจึงต้องดูแลพ่อแม่ ต่อมานะครับมีพระราชาทรงพระนามว่าปิลยักษ์นะครับแห่งกรุงพาราณสีเสด็จล่าสัตว์ในป่าและยิงลูกศรอาบยาพิษถูกสุวรรณสาม ก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับสุวรรณสามได้บอกแก่พระราชาว่าตนเองมีพ่อแม่ตาบอดที่ต้องเลี้ยงดู เมื่อตนเองจะต้องตายไปก็รู้สึกห่วงพ่อแม่ว่าใครจะดูแลนะครับอ่า อันนี้คือสุวรรณสามพลาดอันนี้เป็นรูปภาพเนาะคือสุวรรณสามคือคนนี้เนาะพลาดโดนลูกศรจากเอ่อ เอ่อกษัตริย์ปิลยักษ์นะครับอ่าที่ยิงใส่เนาะเป็นกระสุนอาบยาพิษเนาะก็คือโดนไปอ่าโดนปักเข้าไปปึกนะครับ ต่อไปเนาะก็คือพระราชาทรงเห็นความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ของสุวรรณสามเนาะจึงทรงรับปากว่าจะเลี้ยงดูพ่อแม่ให้และเสด็จไปอาสมของฤาษีซึ่งเป็นพ่อแม่ของสุวรรณสามและทรงเล่าเรื่อง ของสุวรรณสามให้ฟังเนาะ ฝ่ายฤาษีเนี่ยจึงได้ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าสุวรรณสามเป็นคนดีมีความกตัญญูต่อพ่อแม่และมีความเมตตากรุณาขอให้ความดีนั้นดลบันดาลให้ยาพิษในร่างกายของสุวรรณสามหายไปด้วยนะอ่าและฟื้นคืนชีพเถิด อ่า ด้วยคำอธิษฐานของฤาษีนะครับทำให้สุวรรณสาม ฟื้นชีวิตและดวงตาของฤาษีทั้งสองที่มองไม่เห็นเนี่ยก็กลับมามองเห็นได้ดังเดิมเนาะ สุวรรณสามได้ให้อภัยแก่พระราชาและขอให้พระราชาพึงงดเว้นจากการเบียดเบียนทำร้ายสัตว์อีกต่อไป พระราชาก็ทรงให้สัญญาและเสด็จกลับพระนคร ส่วนสุวรรณสามได้ดูแลปฏิบัติรับใช้พ่อแม่และอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ อ่า อันนี้ก็คือคติธรรมที่ได้จากชาดกอันนี้ก็คือความเมตตากรุณาเนาะและความกตัญญูกตเวที รู้จักให้อภัยไม่โกรธตอบจะทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีด้วยนะครับอ่าได้นะครับอ่า เห็นไหมความกตัญญูของสุวรรณสามเนาะทำให้เขาสามารถฟื้นคืนจากการตายไปได้การตายได้เลยเนาะเห็นไหมจากการที่โดนลูกศรของกษัตริย์ยิงเนาะ สุดท้ายเขาสามารถฟื้นขึ้นมาได้นะครับอ่า โอเค ต่อเลยเนาะข้อสามนะครับศาสนิกชนตัวอย่างนะครับอ่าตัวอย่างที่นี้คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับบรมนาถบพิตรนะครับพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์เนาะผู้มีพระราชจริยวัตรที่สอดคล้องตรงตามพุทธปณิธานทั้งสี่ประการก็คือทรงศึกษาและปฏิบัติตามหลักธรรมรวมถึงทรงเผยแผ่และป้องปกป้องพระพุทธศาสนานะครับ นอกจากพระองค์จะทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่างๆแล้วเนี่ยเพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขแล้วยังทรงเป็นแบบอย่างในด้านความกตัญญูกตเวทีกล่าวคือพระองค์ทรงปฏิบัติหน้าที่ของพระราชโอรสที่มีความกตัญญูกตเวทีทรงปฏิบัติพระองค์ต่อพระบรมราชินีด้วยความรักเนาะและความ อ่อนน้อมอ่อนโยนนะครับอ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างของ อ่าศาสนิกชนตัวอย่างเนาะนะครับผมอ่ะวันนี้ครูก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับอ่าสวัสดีครับ